ขอดิวขับเร็วนิดนึง
เออขับไป ขับเองเออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ยังเลี้ยวอยู่
ตามแม่ให้ทัน แม่ไปนู่นแล้วลงหลุมเบาๆโอ้ย เบาๆเบา
พยายามเบาอยู่เนี่ย
ๆเออขับเองไปโอ้ยอุ้ยคว่ำแล้วไปขับตรงไป โอ้โห โอ้โห ไส้แตกแล้วกูไส้แตกแล้ว อื้อหืออื้อหือ ขับเองขับไป ขับไปเลี้ยวเลี้ยว อื้อหืออื้อหือ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้โหหลุม อื้อหือ
หลุมนี่มันเยอะจริงๆ
เออขับไปขับเองอะขับไปโอ้โห ไม่ไหวว่าจุกว่ะ กระแทก
เนี่ยแหละ
เออระวังชนต้นไม้ อื้อหือ อื้อหือลอดใต้ต้นไม้แล้ว ขับไปอ้าวขับ ขับเองอ่ะขับไป ไปรถไข่วะเนี่ย
ปวดสมอง
เออเบาๆเบาๆ
พยายามเบาอยู่
อื้อหือวัยรุ่น วัยรุ่นเด็กแว้น ไป ขับไป
พอซื้อประคองหน่อยไหมเนี่ย
สักครู่สักครู่ ปิดกล้องก่อน เอวังก็มีด้วยประการราชนี้